ตรงตามป้ายบอกทางมาเรื่อยๆครับ เหลืออีก2 กิโลแล้ว จะถึงวัดวังคำครับผม ไปต่อกันเลยครับ ถึงแล้วครับ ปากทางเข้าวัดวังคำ ไปต่อกันเลยครับ พาเพื่อนๆเข้าซุ้มวัด แอดวัดวังคำครับผม ด้านหน้าวัดวังคำครับ สวยงามตั้งแต่ซุ้มวัดเลยครับผม ไปกันเลยครับ เดินผ่านซุ้มวัดเข้ามานะครับ ขวามือจะเป็นบ้านโบราณ ซ้ายมือครับจะเป็นทางไปพระอุโบสถสวยมากครับ ที่วัดวังคำครับผม ตรงสิงห์คู่ยืนตระหง่านอยู่ตรงนั้นเลยครับ ทางเข้า วัดวังคำ นี่เลยครับ บริเวณทางเข้าหน้าพระอุโบสถ ไปกันเลยครับ ทางเข้าพระอุโบสถครับผม องค์พระประธานสวยงามมากครับ วัดวังคำ อำเภอเขาวง จังหวัด Kalasin ครับผม สวยมากครับ พระอุโบสถที่วัดวังคำครับผม พาเพื่อนๆไปรับชมกันโดยรอบครับ พระอุโบสถ สวยงามมากครับ มีพระพุทธรูป วางเรียงรายประดิษฐาน อยู่รอบๆพระอุโบสถเลยครับผม นี่ทางด้านข้างพระอุโบสถครับ พาเพื่อนๆเดินชมโดยรอบนะครับ สวยงามเลย ทางด้านหลังพระอุโบสถครับ ที่วัดวังคำครับอำเภอเขาวงจังหวัด Kalasin โอ้เป็นโบสถ์ที่สวยงามมาก มีพระธาตุอยู่ด้านนอกครับผมพระธาตุเจดีย์ โบสถ์เป็นสถาปัตยกรรมล้านช้างนะครับ หลวงพ่อทรงเมตตาอธิบาย ให้ฟัง เดินผ่านซุ้มวัดวังคำเข้ามานะครับด้านขวามือ เป็นบ้านทรงไทยโบราณเก่าแก่มากครับผม ด้านซ้ายมือจะเป็นพระอุโบสถสวยเลยครับผม ส่วน ตรงมานะครับสามแยก เป็นพระธาตุเจดีย์ครับ พาเพื่อนๆไปรับชมใกล้ๆครับผม สวยงามมากครับ พระธาตุเจ้ากู ที่วัดวังคำครับผม อำเภอเขาวงจังหวัด Kalasin ครับ พามากราบสักการะองค์พระด้านหน้าครับ พระธาตุเจ้ากูครับผม อีกมุมหนึ่งของพระธาตุนะครับสวยงามมาก Amazing Kalasin ครับมาเที่ยวกันครับเพื่อน ที่วัดวังคำครับอำเภอเขาวง พาเพื่อนๆเดินเลาะองค์พระธาตุมานะครับ สวยมากครับ แต่พระอุโบสถปิดครับช่วงนี้ช่วงโควิด พาเพื่อนๆมารับชมอุโบสถหลังเก่าดั้งเดิมเลยนะครับ อายุมากกว่า100 ปี ด้านในสวยงามเลยครับ ด้านในประดิษฐานพระแก้วมรกต เป็นซุ้มอยู่ตรงกลางครับผม องค์พระแก้วมรกตครับ สวยงามมากครับ ด้านซ้ายขององค์พระธาตุครับ ศิลปะโบราณทางอีสานครับ บ้านเรือนแบบสมัยเก่า บ้านไม้สมัยเก่าแบบโบราณครับ ใต้ถุนบ้านครับผมมีครกกระเดื่อง ไว้ตำข้าวเด็กๆน้องๆรุ่นนี้อาจจะไม่เคยเห็นแล้ว ครกกระเดื่องครับ นี่เลยครับ เกวียน เอาไว้เดินทางยามสมัยก่อน ซึ่งยังไม่มีรถ มีแต่ใช้ทางบกคือเกวียนแล้วก็เรือทางเรือครับ ไว้ใส่ข้าวปลาอาหาร เพื่อไปค้าขาย สวยงามมาก หาดูยากเลยครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยวที่วัดวังคำนะครับ ทางวัดขอความกรุณาให้แต่งชุด ให้เหมาะสมกับสถานที่ครับผม